รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ โรงเรียนสอนขับรถ ดี วัน Driving School สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ซึ่ง Talk Today ของเรานั้นมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะขอเริ่มด้วยเรื่องของการขายของออนไลน์กันหน่อยค่ะ ใครที่มีปัญหาประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับบางแพลตฟอร์ม หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการขนส่งสินค้านะคะ การจัดการการตลาดต่างๆเนี่ยต้องไปงานเสวนานี้นะคะ เป็นงานสัมมนาที่เกี่ยวกับ River Media ที่จะมาช่วยจัดการระบบต่างๆแบบนี้ได้ค่ะ รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคืองานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมปศุสัตว์แห่งเอเชียนะคะ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการจับคู่ด้านเจรจาธุรกิจนะคะ อยู่ในงานนี้ด้วยค่ะ Talk of the Town
เปิดตัว River Media ผลักดันธุรกิจให้ปังบนโลกออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม รวมถึงการจัดการคลังสินค้า และการขนส่งครบวงจร พร้อมเป็นสื่อกลางให้ทุกคนได้ค้นหาตัวเอง สร้างคอนเทนต์เพื่อต่อยอดธุรกิจ จากประสบการณ์ที่ได้รับการยอมรับมากมายมากกว่า ยี่สิบ ปี ปัจจุบันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจมากมาย โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ที่มาแรงสูงสุด ทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซน่าจับตามอง และจำนวนผู้ประกอบการในช่องทางออนไลน์ก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจนเห็นได้ชัดจากทุกแพลตฟอร์ม และนี่คือจุดเริ่มต้น ซึ่ง River Media คือผู้ที่จะช่วยผลักดันธุรกิจให้เติบโตในตลาดอีคอมเมิร์ซได้อย่างแน่นอน
กรุงเทพจะตอกย้ำในการเป็นผู้นำงานแสดงสินค้าด้านอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของเอเชีย ด้วยการผนึกกำลังของสองผู้จัดงานด้านปศุสัตว์ระดับนานาชาติ กับงาน Victam Asia และ Health and Nutrition Asia สองพั ยี่สิบสอง สุดยอดงานแสดงสินค้าทางด้านเทคโนโลยี อาหารสัตว์ การแปรรูปข้าว แป้ง ธัญพืช ผสานกับการดูแลสุขภาพสัตว์และโภชนาการสัตว์ครบวงจร พร้อมผลักดันอุตสาหกรรมไปสู่อีกระดับด้วยการนำผู้ประกอบการกว่า สี่ร้อย แบรนด์ชั้นนำทั่วโลก บนพื้นที่การจัดงานกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตารางเมตร มานำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอาหารสัตว์ เวชภัณฑ์สัตว์ และการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยได้ก้าวสู่การซื้อขายกับนานาประเทศ ด้วยเวทีเจรจาธุรกิจ และเครือข่ายความร่วมมือที่สมบูรณ์แบบที่สุดในภูมิภาค ให้การจัดงานตรงกลุ่มขึ้น ชัดเจนขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าที่เคย พร้อมต้อนรับผู้เข้าชมงานกว่า เก้าพัน รายทั่วภูมิภาค เสริมสร้างความรู้ผ่านงานสัมมนาวิชาการจากวิทยากรชั้นแนวหน้าทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ราย จึงขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ลงทะเบียนแล้วมาพบกันที่งาน Victam Asia และ Health and Nutrition Asia สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้ ณ หอ เก้าถึงสิบ Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จัดโดย Victam และ วี ไอ วี ลงทะเบียนเข้างานได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิกทัมเอเชีย ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ วี เฮลท์แอนด์นิวทริชั่น ดอท เอ็น แอล หรือโทร ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม และ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก หก หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
Dot Property Thailand Award สองพันยี่สิบสอง ยกย่องบริษัทนักพัฒนาโครงการ และบริษัท Real Estate Agency ที่ช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย โดยมีผู้ได้รับรางวัล Dot Property Thailand Awards ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด สามสิบ บริษัทจากทั่วทั้งประเทศ
This is the seventh annual Dot Property Thailand Awards. We host this every year to celebrate the best of the real estate market from across Thailand. So we've got winners from Bangkok, Phuket, Pattaya, uh, Chiang Mai, Hua Hin. Um, they're all celebrating the work over the last twelve months. It's important that we recognize the great work that they're doing. Uh, we hope that by recognizing uh, who we feel are the, the offering the best properties out there at the moment, that that can support consumers in making uh, better decisions about which projects they should be checking out in the areas that they're, they're most interested to buy right now. Dot Property is a property portal network. We have uh, property portal websites live in every country in Southeast Asia. Uh, and we're about helping people to find a home online, connecting them with all of the agents and developers that they need to find their next home.
เอเจนซี่อสังหาริมทรัพย์เป็นตัวเชื่อมต่อที่สำคัญระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายอสังหาริมทรัพย์ ในขณะเดียวกันก็มอบบริการที่ขาดไปเสียไม่ได้ ในการสนับสนุนภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่สดใส การยกย่องผลงานของพวกเขาคืออีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้รางวัล Dot Property Thailand Awards มีความพิเศษเฉพาะตัว
รถเมล์สาย แปด กำลังเปลี่ยนไป บริษัทไทยสมายบัส พลิกโฉมสายประวัติศาสตร์การเดินรถด้วยรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าฝีมือคนไทย เน้นการบริการและความปลอดภัย ด้วยเจตนารมณ์ของบริษัทดังสโลแกนเดินทางด้วยรอยยิ้มใส่ใจสิ่งแวดล้อม
จริงๆแล้วรถโดยสารที่ ทุกท่านเห็นนะคะยังราคาอยู่เท่าเดิม สิบห้า บาท ยี่สิบ ยี่สิบห้า สุดสายก็คือ ยี่สิบห้า บาทนะคะเราไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็จะมีลดหย่อนให้กับเด็กนักเรียนนะคะพระภิกษุ นะคะแล้วก็ผู้สูงอายุใครโชว์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพนักงานของเราเราจะลดราคาจากที่เราเก็บ สิบห้า บาทเราก็จะเก็บแค่ สิบ บาทบรรเทาทุกข์ให้กับคนที่รายได้น้อยค่ะ
นับเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรถเมล์สาย แปด ซึ่งเป็นสายรถเมล์ในตำนาน โดยก่อนหน้านี้บริษัทไทยสมายบัสได้มีการอบรมพนักงาน ทั้งในส่วนของพนักงานขับรถและพนักงานต้อนรับ นำวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญให้องค์ความรู้ทักษะของรถโดยสารพลังงานไฟฟ้า รวมไปถึงเน้นเรื่องของความปลอดภัยและการบริการอย่างเป็นมิตรต่อผู้โดยสาร ปลูกจิตสำนึกของการให้บริการ นอกจากนี้บริษัทไทยสมายบัสจำกัดยังได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกให้เดินรถเพื่อบริการพี่น้องประชาชนอีก เจ็ดสิบเอ็ด เส้นทาง มีแผนเปิดให้บริการภายในปีนี้ค่ะ เริ่มขึ้นแล้วกับการสรรหาครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ ห้า เชิญชวนลูกศิษย์ทั่วประเทศเสนอชื่อครูผู้เปลี่ยนชีวิต และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาตั้งแต่วันนี้จนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้กำลังใจครู ผู้มีบทบาทสำคัญและอุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกอีกว่าบทบาทของครูมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่นักเรียนต้องเผชิญกับภาวะสูญเสียการเรียนรู้ถึง หนึ่งจุดหก พันล้านคน จากผลกระทบโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ปิดสถานศึกษา ดังนั้นครูจึงถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการฟื้นฟูการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ Techsource Media แพลตฟอร์มชั้นนำด้านเทคโนโลยีในโลกธุรกิจ ประเดิมจัดงานประชุมด้านเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับงาน Techsource Global Summit สองพันยี่สิบสอง สำหรับความโดดเด่นของงาน Techsauce Global Summit สองพันยี่สิบสอง คือการรวมเหล่าบุคลากรชั้นนำในภาคธุรกิจ และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีมาเป็นผู้บรรยายใน session ต่างๆ รวมถึงเวที Climate Tech ให้ทุกคนมาร่วมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ซึ่งเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ ว่าจะสามารถนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ได้บ้างค่ะ ติป้าพร้อมเครือข่ายพันธมิตรร่วมสานต่อความสำเร็จโครงการนักดิจิทัลพัฒนาเมืองรุ่นใหม่ เดินหน้าขยายผลรุ่นที่สองเพื่อยกระดับความรู้และทักษะการพัฒนาเมืองอัจฉริยะแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีความพร้อมก้าวสู่การเป็นนักดิจิทัลพัฒนาเมือง เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนใน หนึ่งร้อยห้าสิบ พื้นที่ มุ่งหวังเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาภูมิลำเนาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ โดยน้องๆที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการยกระดับทักษะดิจิทัลและทักษะสำคัญในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ก่อนก้าวสู่การเป็นนักดิจิทัลพัฒนาเมือง ปฏิบัติงานในหน่วยงานรัฐและเอกชนที่ร่วมโครงการตลอดระยะเวลา สิบสอง เดือนค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษของเด็กๆกันหน่อยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะว่าจะมีการออกเสียงแบบอเมริกันอย่างไรค่ะ สนับสนุนโดยกาแฟดีกรี Coffee Mix คุณผู้ชมคะเรื่องของการออกเสียงภาษาอังกฤษหรือว่าที่เราเรียกกันว่า phonics นั้นสำคัญสำหรับเด็กๆมากนะคะที่จะออกเสียงให้ตรงกับเจ้าของภาษาโดยเฉพาะทางฝั่งของอเมริกันนั่นเองนะคะแอปพลิเคชัน Monkey Stories ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จะสอนให้เด็กๆเนี่ยไม่อึดอัดเหมือนอยู่ในห้องเรียนแต่สามารถที่จะฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษให้เหมือนเจ้าของภาษาได้ดีค่ะ Talk to you.
Mango.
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 The mango has yellow skin.
The mango have yellow skin.
The mango has yellow skin.
เป็นที่ทราบกันดีว่าหลักสูตรภาษาอังกฤษมีให้เลือกอยู่หลากหลาย แตกต่างกันไปในแต่ละที่ วันนี้เราจะพามารู้จักกับหลักสูตร ซี ซี เอส เอส Common Core State Standards เอาใจคุณหนูๆกันหน่อยดีกว่า ซี ซี เอส เอส หรือหลักสูตรการอ่านที่ยึดตามมาตรฐานกลางของสหรัฐอเมริกา ถือว่าเป็นที่ยอมรับระดับสากล ด้วยการออกแบบให้เด็กๆได้ฝึกสะกดตัวอักษรแบบธรรมชาติตามระบบการถอดเสียง เรียนรู้คำศัพท์และไวยากรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การฝึกทักษะการเขียนที่มีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามหลักสูตรนี้อาจดูค่อนข้างยากในการรับเอามาและปรับใช้ในการเรียนการสอนให้สามารถตรึงความสนใจของเด็กๆในการเรียนรู้ในปัจจุบันปัญหานี้ก็หมดไป เนื่องจากมีแอปเรียนหนึ่งอย่าง Monkey Stories ที่สามารถนำ ซี ซี เอส เอส มาปรับใช้ในหลักสูตรของพวกเขาได้ อีกทั้งยังได้รับการยอมรับเป็นแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งของหลักสูตรการเรียนผ่านการอ่านภาษาอังกฤษของ App Store และ Google Play ในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยแอปพลิเคชัน Monkey Stories จะมีหลักสูตรหลากหลายที่เด็กๆจะไม่รู้สึกถึงความกดดันเหมือนการเรียนการสอนในห้องเรียน ทั้งนี้เพื่อความถูกต้องแม่นยำในการฝึกออกเสียงแอปพลิเคชัน Monkey Stories ยังมีโปรแกรม Monkey Phonics โปรแกรมที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กๆได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะมีอยู่ในแอปพลิเคชัน Monkey Stories เพียงที่เดียว เด็กๆจึงหมดกังวลกับการออกเสียงสุดท้ายหรือข้อผิดพลาดอื่นๆในการออกเสียง แอปพลิเคชัน Monkey Stories เหมาะกับเด็กๆในช่วงวัย สองถึงสิบ ปี ที่พอจะมีทักษะทางภาษาอังกฤษจากในชั้นเรียนมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง พูด อ่าน หรือเขียนแอป Monkey ก็มีครบจบในหนึ่งเดียว พร้อมรับหน้าที่ต่อจากพ่อแม่ในการช่วยเสริมสร้างบูรณาการต่อยอดพัฒนาการทางภาษาให้กับเด็กๆ โดย Monkey Stories จะเข้ามาช่วยเติมเต็มทักษะภาษาอังกฤษของเด็กๆให้แข็งแรง และต่อยอดพัฒนาการมากยิ่งขึ้น ซึ่งนับเป็นสิ่งที่ชวนเซอร์ไพรส์ที่แอปพลิเคชัน Monkey Stories สามารถทำให้เด็กๆเปลี่ยนพฤติกรรมจากการชอบดูการ์ตูน มาสนใจในบทเรียนจากแอปพลิเคชัน ซึ่งเด็กๆสามารถเพลิดเพลินกับคอนเทนต์ต่างๆในแอปพลิเคชันได้ทุกที่ทุกเวลา ถึงแม้จะไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต หรือเปิดโหมดเครื่องบินเวลาเดินทางรวมถึงเวลาที่เด็กๆหาอะไรเพลินๆฟังตอนอาบน้ำหรือก่อนเข้านอน ก็สามารถซึมซับภาษาอังกฤษจากคอนเทนต์สนุกๆของแอปพลิเคชัน Monkey Stories ได้อีกด้วย และด้วยความสนุกสนานของเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือเสียงที่มีมากกว่า สามร้อย เล่ม เกม เพลง และนิทานเชิงโต้ตอบภายในแอปพลิเคชัน จะช่วยให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะการฟัง การอ่าน พร้อมๆกับการฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษมาตรฐานอเมริกัน เรียกได้ว่าแอปพลิเคชัน Monkey Stories ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้เรียนยุคใหม่อย่างแท้จริง แอปพลิเคชัน Monkey Stories ประกอบด้วยนิทานเชิงโต้ตอบที่มีมากกว่า หนึ่งพัน เรื่อง แบ่งระดับตามความยากง่าย โดยคุณพ่อคุณแม่สามารถวางแผนการเรียนรู้ของบุตรหลานได้ด้วยตัวคุณเอง ถือเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ด้วยหนังสือเสียงและเกมสนุกๆ ที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถร่วมสนุกไปกับการเรียนการสอนจากแอปพลิเคชัน Monkey Stories ได้เช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นภายในครอบครัวด้วย โดยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มังกี้สตอรีส์ไทย หรือเข้าไปในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุ๊ป สแลช มังกี้ไทยแลนด์ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มังกี้อังกฤษ ดอท เน็ต สแลช ทีเอช ค่ะ
Monkey Stories แอปเรียนภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งในประเทศไทยสำหรับเด็กอายุ สองถึงสิบ ขวบ เก่งภาษาอังกฤษได้ด้วยการเรียนรู้เพียง สิบห้า นาทีทุกวัน อ่านคล่องสะกด คำเป๊ะ
We are in Thailand and we want to try a tuk-tuk.
สะกดคำถูกต้อง Monkey Stories
และในช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เพลงพื้นบ้านและการแสดงโขนเป็นภูมิปัญญาไทยที่นับวันจะค่อยๆเลือนหายไปอย่างน่าเสียดาย เพราะขาดแคลนผู้สืบทอดศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านี้ ทำให้สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรีและบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพมเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดศิลปวัฒนธรรม จึงได้จัดโครงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมเยาวชนการสืบสานงานศิลป์รักถิ่นเพลงไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนพัฒนาศักยภาพและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะการแสดงพื้นบ้านและการแสดงโขนที่สร้างสุนทรียศิลป์ให้กับสังคมมายาวนาน
ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่มีบทบาทในการส่งเสริมและสนับสนุนนะคะการดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเหตุผลที่เลือกโครงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเยาวชนการสืบสานงานศิลป์รักถิ่นเพลงไทยนี้ขึ้นมานะคะ เรามานั่งทบทวนกันแล้วนะคะว่า จังหวัดกาญจนบุรีค่ะมีเพลงพื้นบ้านโบราณหลายประเภทเลยนะคะประกอบกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะได้จัดตั้งวงชัยศิลป์ขึ้นมานะคะเป็นวงที่ มีจุดประสงค์ก็คือเป็นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้านต่างๆนะคะให้กับเด็กและเยาวชนในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะให้ได้รับการสืบทอดต่อไปค่ะ
โครงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเยาวชนการสืบสานงานศิลป์รักถิ่นเพลงไทยประจำปีนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น หกสิบ คน ส่วนใหญ่ล้วนแต่ชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมไทย ทั้งการร้องเพลงพื้นบ้านและการร่ายรำต่างๆ โดยเฉพาะศิลปะโขนที่พวกเขามองว่าเป็นศิลปะชั้นสูง หาโอกาสได้ค่อนข้างยาก อีกทั้งศิลปะความเป็นไทยยังมีเสน่ห์ มีกลิ่นอายของความอ่อนช้อยและน่าค้นหา ที่เมื่อใครได้ลองก็ย่อมหลงรัก
ส่วนตัวผมแล้วเข้าร่วมมา สาม ปีแล้วครับ ได้ความรู้ความสามารถต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการใช้ในสถานศึกษาก็คือโรงเรียนเนี่ยครับ คือ นำไปสอนน้องๆในโรงเรียนเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยมีความรู้นำไปแข่งขันนำไปพัฒนาการศึกษาในโรงเรียน
เรื่องการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญมันมีมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วบรรพบุรุษเราก็ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมอันสวยงามนี้ขึ้นมาครับผมในฐานะที่เราเป็นลูกหลานเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องอนุรักษ์แล้วก็รักษาวัฒนธรรมที่สวยงามนี้ไว้สืบต่อไปครับ
พวกเขาเหล่านี้ยังบอกอีกว่าการได้เข้าร่วมโครงการครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ และได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถของตัวเอง พร้อมฝากถึงน้องๆเยาวชนด้วยว่า ศิลปะวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อบรรพบุรุษร่วมกันสร้างเพื่อพวกเราแล้ว ก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์สิ่งสวยงามนี้ไว้ให้สืบต่อไป
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเรามีเด็กเก่งมานั่งพูดคุยกับเรานะคะ และได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ Talk Together คุณผู้ชมคะวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนะคะ เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าในทุกๆปีจะมีการยกย่องเด็กและเยาวชนนะคะ ที่มีผลงานดีเด่นในหลายๆด้านค่ะ และในวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆ ที่เราจะได้คุยกับน้องมั่งมีนะคะ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติด้านศิลปวัฒนธรรมการสื่อสารและอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถโดดเด่นเรื่องของทัศนศิลป์เรื่องของการวาดรูปนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบ กันยายน วันเยาวชนแห่งชาติ
คุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะกรอยู่กับน้องมั่งมีนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยมีความสามารถโดดเด่นเรื่องของศิลปะการวาดรูปมากๆเลยนะคะ ผลงานนี่เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ ในที่สุดก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ ด้านศิลปะวัฒนธรรมการสื่อสารและอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ น้องสิริกุลวดีประเสริฐวิทย์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมั่งมีนะคะได้ข่าวว่าผลงานหนูเนี่ยโหขายไปหมดตลอดเลย ผลงานทางด้านศิลปะทางด้านการวาดรูป ทีนี้เนี่ยการชื่นชอบศิลปะการวาดรูปของหนูเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วเรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเราชอบเรื่องของการวาดรูป
คือตอนเด็กๆคุณแม่จะชอบซื้อสมุดสเก็ตมาให้หนูค่ะ แล้วหนูก็วาดรูปเล่นปกติเลย ตอนนั้นประมาณอนุบาลค่ะ
โอ้
แล้วจากนั้นหนูก็เลยวาดมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เริ่มมีงานประกวดค่ะ
ค่ะ เริ่มเข้าประกวดครั้งแรกเนี่ย ส่งผลงานเข้าประกวดครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
ประมาณแปดขวบค่ะ
โอ้แปดขวบส่งผลงานแล้ว แล้วได้รับรางวัลอะไรคะ
ตอนนั้นไม่ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้รับรางวัลแล้ว พอไม่ได้รับรางวัลเราท้อใจไหมหรือว่าเราฝึกฝนต่อทำยังไงต่อคะ
ก็ยังส่งมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ ส่งผลงานประกวดเรื่อยๆ จนในที่สุดเราได้รับรางวัลอะไรบ้าง ขอเป็นผลงานเด่นๆที่เราประทับใจเลย
ก็จะมีงานจินตนาการสื่อสารวรรณกรรมไทยกับอินทัชปีที่ สิบสาม สิบสี่สิบห้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีรางวัล International ที่ไปแข่งที่โรมาเนียค่ะ แล้วก็มีรางวัลชมเชยที่ไปแข่งที่ญี่ปุ่นค่ะเป็นงาน International แล้วก็มีของ
อืม
Toyota รถในฝันค่ะ เป็นตัวแทนไปแข่งที่ญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นตัวแทนระดับไหนคะ
ระดับโลกค่ะ
อืม สุดยอดเลย เอ่อ ภาพวาดของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นภาพแนวไหนคะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้มีแนวชัดเจนค่ะ แต่ว่าหนูชอบใช้โทนสีชมพูค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ใช้สีอะคริลิกเป็นหลักค่ะ
อืม เป็นโทนสีสบายๆใช่ไหมอย่างที่บอกใช่ไหม เป็นโทนสีใสๆน่ารักๆสีชมพูนะคะ นี่เป็นเอกลักษณ์เป็นความโดดเด่นของเรา แล้วเทคนิคอะไรหรือการฝึกฝนแบบไหนที่ทำให้น้องมั่งมีเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการวาดรูปคะ
ก็หนูดูงานแล้วก็ฝึกวาดตามค่ะ แล้วก็ทำงานประกวดมาตลอดค่ะ มันก็ได้ฝึกฝนไปในตัวด้วยค่ะ
อืม ดังนั้นอยากจะให้น้องมั่งมีฝากสักนิดนึงนะคะ ว่าน้องๆหรือใครก็ตามที่อยากจะมีความสามารถทางด้านของการวาดรูปนะ หรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จของเราในระดับโลกแบบนี้บ้างเนี่ย จะต้องทำยังไงคะ
ก็อยากให้ลองหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แบบลองทำอะไรหลายๆอย่างก่อน แล้วถ้ารู้แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ค่ะ ฝึกฝนเยอะๆค่ะ
อืมนะคะ ก็คือชอบก่อน ชอบก่อน ฝึกให้เต็มที่นะคะ แล้วก็อย่าท้อแท้ อย่าท้อใจ ทำอะไรให้เต็มที่ไปเลยนะคะ นี่คือเด็กเก่งของเรานะคะ คุณผู้ชมคะ เอ่อ เป็นเด็กที่มีความสามารถอยู่กับตัวอยู่แล้ว แต่ก็พยายามที่จะแสวงหาความรู้ แล้วก็ความเชี่ยวชาญต่างๆ ได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องสิริกุลวดีประเสริฐวิทย์มากๆนะคะ น้องมั่งมีของเรานะคะ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ ด้านศิลปะวัฒนธรรมการสื่อสารและอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาพูดคุยเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องมั่งม
ขอบคุณค่ะ
ี
วันที่ ยี่สิบ กันยายน วันเยาวชนแห่งชาติ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today นะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆในการถ่ายทำค่ะ Pineapple Studio นะคะ อยู่ติวานนท์ สี่สิบห้า คุณผู้ชมใครที่กำลังหาสตูดิโอไว้สำหรับถ่ายรายการนะคะ ถ่ายภาพสวยๆ ถ่าย Pre-Wedding มาได้ที่นี่เขามีหลายมุมให้เลือกกันเลยนะคะ จะได้เห็นจากทั้งรายการของเราในวันนี้นะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ก่อนและ Talk Today ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที สวัสดีค่ะ